ว้าย เดี๋ยว กด เอฟ ห้า งง นี่คือการเปิดคลิปเหรอ? เปิดคลิปแล้วเหรอ? อะ ได้อะไร Lucky Potion ลบหนึ่งร้อย เขาไม่ได้ยินเสียงวัดเลย
อ๋อ กูลืมกดเปิดไมค์
ไปพูดใหม่
<laughs>
โอ้
ไม่ต้องพูดหรอก
<chuckles>
ไม่ กูไม่ได้ กูไม่ได้พูดเปิดคลิปอยู่แล้ว
โอ๊ย
เว้ย แม่งเอ้ย แต่ละอย่าง อุ้ย
เฮ้ย
เชี่ย ไม่ ไม่ ไม่
แหวะ แหวะ แหวะ
แล้วเรา แล้ว แล้ว ไอ้เชี่ย lucky แน่ ชิบหายละ
โชว์สวยเกินไปอะ ทุบ เอามือทุบเอามือทุบ
ทุบหินทุบหิน ทุบหิน
อืม กระดา
อืม โมโห โอ้ย
ว้าย <chuckles>
<laughs>
เหรอ
เอ้ย อะไรอ่ะ ของหายหมดเลย แล้วเราจะได้ block ยังไง นอกจากจะให้มันมีน้ำหรืออะไรร่วงลงมาให้มันดับเราอ่ะ
จะทุบไปเรื่อย ๆ อ้าว
อ่า ไม่ ไม่ ทุบไปเรื่อย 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 จะใครจะได้ ไม่
<chuckles>
<laughs> แม่งเอ้ย ไอ้ ไอ้ โอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย เน่ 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 อ๋อ ว้า โอ้ย
โอ้โฮ
อะไรอ่ะ โอ้ย เกิดมาก็โดนลาวาอีกแล้ว
ไม่
โอ้ย แม่งเอ้ย
Hello there.
โอ้โห แม่ง
<laughs>
กูเป็นอะไรกับลาวาวะ สัตว์ไอ้ เออ เนี่ยถูกดิ ว่า
โอ้ แล้วไงลาวามันก็มา เฮ้ย lucky lucky lucky
โอ้ย โอ้ย แอปเปิลทอง กิน กิน อ่า
เสียไป
กูทนไฟและ และ แล้ว ไอ้เหี้ย lucky block อันแรกกูหายไปไหน
เยอะ อยู่ อยู่รูนี้เปล่า?
อันไหนวะ ตัวนี้เหรอ เออ น่า น่าจะรูนี้แหละ น่าจะรูนี้ นะ เออ รูนี้ รูนี้ รูนี้นี่ อ๋อ
โอ๊ย
เอาเลย
เขาติดอยู่
สู้ๆ นี่ ระเบิด แน่ๆ อย่างน้อยก็ไม่มีลาวาแล้วนะ
block มันหาย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เอาของไม่ตกได้ไหมทำของไม่ตกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะทรมานไปด้วยกัน
ของเรา
โอ้โอ้ นี่เรามีสัตว์เลี้ยงเป็นน้องผึ้ง
อ่าอย่างน้อยมันก็ไม่บินตกลาวาใช่ไหม
เฮ้ยกูต้องขอขอ ขอ block เอ้ย
ขอ block เอ้ย
อ๋อโอ้ย
เพชร
ไม่ไม่ไม่ กูเป็นอะไรกับกงเคี้ยนี่วะ
นี่ไงได้ block แล้ว
block เอ้ยเอ้ย เอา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 ทุบทุบทุบ
หยิบไม่ได้
มึงพากูมาเจออะไร
<chuckles>
เพื่อความปลอดภัยของเรา โอ้เพื่อความปลอดภัยของเราโอ้แม่งไม่ปลอดภัยอย่างแรง
เอ้า
กูจะจมน้ำตายที่ขุดเพชรโอ้ได้ที่ขุดเพชร
เขา จมลาวาตายไปแล้ว เราว่ายน้ำได้เราว่ายน้ำออกมาได้วัดทุบอันเดียวเราว่ายน้ำออกมา
พยายามอยู่ กำลังจะ
ทุบกระจก
ทุบแล้ว เราว่ายไม่ได้
ว่ายได้ เออ
ไป
<chuckles> แย่
แล้วกูไปไงอ่ะ เน้นให้สอบ block ให้หน่อยดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โทรมาหากูสิ
ตรงนี้แหละโดดได้
มันไม่ได้
โดดได้
หนึ่ง สอง แล้ว ไอ้เหี้ยเรา block อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างใน ไหม
มัน ชิบหายแล้วเนี่ย
เราจะไปสู่ obsidian ได้ยังไงเรา
เออ มันมีที่ขุดเพชรอยู่ด้านในอ่ะเข้าไปได้ปะ เอ้ยเฮ้ย
ได้
เฮ้ยเน่เก่งว่ะออกมาออกมา ออกมาเร็ว วางวาง ไหนที่ขุดเพชร
อยู่นี่
ขอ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 ไอ้เหี้ยตก ขอบใจหลาย เอาล่ะทีนี้กูจะทำแบบนี้
มาทุบออกให้หน่อยดิน้ำมันไม่ไหล
ได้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  โอ้
block
โอ้ย ของดีของดีเอ้ยได้ lucky block มาอันนึง
ทำไมไม่ไหลเข้าไปทางเนี้ย อ๋อกลับยาก เออ
เอาละกูจะขุดแบบรัวๆแล้วนะ
วัด
อ๋อนี่มันซิลท็อตนี่ว่ะ เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวนะถ้ากูจำไม่ผิด นี่ไง
ฮะ
ทำได้
อะไร
เอา block ทองมาทำให้ lucky block มันกลายเป็น lucky block ที่แบบดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เวลาปั๊ม
วัด no
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เราเล่นกันผิดวิธี เราเล่นกันผิดวิธีอ่ะโห
ไม่ไม่ไม่เนี่ยมันมันเป็นวิธีที่ถูกต้อง โอเคโอเคโอเคพอใจละพอใจละ ไม่โกงละไม่โกงละ อุ้ยไม่งเอ้ย
โอ้
เอาล่ะ หายหมดเลยเออดี
<laughs> หายหมดเลยเออดิ
เบียอะไรเงี้ย แน่กูแบบ กูแบบ
อืม
รู้สึกไม่ปลอดภัยกับตรงนี้เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงนะ
อุ๊ย ก้อนสปาวเอก ออกเอาออกไปแล้ว
ตรงนี้แม่งโคตรไม่ปลอดภัยเอามาไกลๆเลย มี block อะไรอีกปะ
ไม่มีแล้วอะหมดเลยไม่มี block ในตัว
เฮีย
มี block ฟาง
ได้ได้ได้ไอ้ทำขนมปังไง block ฟาง เอาไว้กิน
มีนม ไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวก็ตายแล้ว
เดี๋ยวก็ตายละ เป้าหมายในคลิปวิดีโอนี้คืออะไรกูจะ สร้างบ้านให้ได้สักหลังหนึ่งอะโดยที่มันจะไม่แตกอะ เหี้ยอะไร block อะไรมั่วซั่วไปหมดเลยกู
ให้เจอจากคนหายไปไหน
ทิ้งมันก่อน
ใส่
ทิ้งทิ้งนี่ไม่ใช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 ่เก็บไว้ก่อนไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้เผยโยน block ทิ้ง เอาล่ะเน่มา เอ้ยโอ้ diamond นี่หว่าด้านบนอ่ะปึ๊บ ย้ายก่อน หนึ่ง สอง หลักประกันเรา อืม อะไร
<chuckles> ดีนะ
อะไร หมดตกไปแล้วใช่ไหม
อืม ตกไปแล้ว
เน่เน่เน่เอาไปเอาไปเอาเอาไปลูกหนึ่งเผื่อไว้กัน
อันนี้ อันนี้เราขุดนะ
เอาเลยเอาเลย กูยังไม่หายมืดเลย
ได้ ชุดเกราะเหล็ก
ได้เป็นทองเต็มไปหมดเลย
พอแล้ว ๆ เดี๋ยวก็ตายแล้ว
One minute later.
อุ๊อะไรวะทำไมซ้อนกัน
เขา เขาอยาก อ๊ะ มันไม่มีที่ยืนแล้ว <chuckles>
โอ้ยโทษโทษเอา
เฮ้ยอะไรเรา
ไม่ได้ตีจะขุด
<chuckles>
block ผมไม่ไหวแล้วครับมุงใจผมแตกสลาย
เขาเกิดตรงนี้
เอาไม่ไปเกิดนู้นนะ ใจผมแตกสลาย
อุ๊ยได้
เฮ้ยเปิดทอง
block เหมือน วัด อยากได้อะไรจากตรงนั้นน่ะ ก็หล่นไปหมด
มันจะ มันจะต้อง
นะ
เน่
โอ้โฮ <laughs>
ฉันมาทำอะไรที่นี่ถึงด้วยสัตว์อ่า
ก็คือ เอ๊ย อะไรวะน่ะ อะไรวะเนี่ย
ปงเลยกู ทำไมอ่ะบอกกูจะหมดแล้วนะ
แล้วคือก็เหมือน ก็เขาบอกว่ามาเล่นเพราะดูสิ้นหวังดี แล้วมันก็โคตรสิ้นหวังเลย
ว่าจะสิ้นหวัง อุ้ยไม่เอ้ยกูเป็นอะไรกับลาวาวะ
<chuckles> เขาขอทุบบางทีทุบไม่ถึงอะ
เฮ้ยกูจะพยายามไปหามึงเอง โอ้ยได้แล้วได้ block แล้ว ได้ block แล้วมาเร็ว มาเร็ว
มี มีอย่าทุบ
ปึ๊บไปแล้วกูหนีแล้วโชคดี
ไป ไป ไปวาง block ตรงนั้นให้มันครบด้วย เขาเผื่อทุบมา
ไม่มีอะไรไม่มี block อะไรเลย เดี๋ยวมันจะต่อให้เราเองเนี่ย
Oh my god! Wow!
คือมันโดนตัวเอง
โอ้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยกูตาย แม่งเอ้ย
โดนอะไรวะน่ะ
กูจะกระโดดไปทุบแล้วแม่งคือกูกระโดดไม่ถึง ทุบเลยทุบเลยทุบเลย โอ้ย โอ้ยโอเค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 
มีรู มีรู
โอ้
บอกว่ามีรู
ใครจะไม่รู้เรา
ก็พูดแล้ว
เออเก็บไว้
เนี่ยเอาเอา
โอ้เออเออว่ะเออว่ะ โอ้ทุบทุบ
อ้าว
โคตรสิ้นหวังเลยสัตว์เลย
<chuckles> มันทุบอันเดียวได้ สอง อันเหรอ?
เออ คนนี้นี่ไอ้เหี้ยเน่รอบปกประชนกู ขออย่างน้อยกูขอไปอยู่ฝั่งนู้นได้ปะกูแบบรู้สึกปลอดภัยกว่า เยอะเลยอืมโอเค ปลอดภัยปลอดภัย จับแจ๊บจับแจ๊บจับแจ๊บแม่งเฮ้ยไม่ปลอดภัยสัส อุ๊ยเอาเอาอีกแล้วแม่งไม่ระวังกันนะไม่สัตว์
จมเหรอ?
ว่ายังไง ว่ายังไง ทำไมกูว่ายไม่ได้
ดับเบิลยู สอง ครั้ง
กูว่ายไม่ได้
ดับเบิลยู
ไม่ได้พื้นที่มันเล็กเกินไปมันต้องสองช่อง
เออ ลาก่อนนะ
ไปกับกู
ไม่ไป
ไปเร็วเด้
อุ๊ย อือ
ไม่ได้แดกกูหรอกกูอยู่ด้านล่าง
เอาเหอะ เหนื่อยแล้ว
ชิบหายแล้ว
อุ๊ย แล้วตายไหม?
แม่งเอ้ย ไปไม่ถึง แม่ง
<chuckles>
ไม่ไม่กูต้องรอดอ่า
โอ้โฮ รอดเลย
ปลอดภัย
Hello there.
ภัยปลอดภัยอุ้ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ยังโอเค เอ๊บ ไม่โอเคแล้ว ไม่โอเคแล้ว
เอาอีก เนี่ยโปรเจกต์บ้านสวยงามกู เป็นไปไม่ได้สินะ โชคดีขอโชคดีขอโชคดี เอาวะ ที เอ็น ที ก็ดีดี ขอก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย วัดขวดแฮปปีมี
ไม่ ให้
แล้วเขาจะกลับเข้าไปยังไงอะ
ไม่ต้องมาเนี่ยหนีไป
วายวาย
แม่งเอ้ย กูขอแค่ไม้ เอาไม้ไม้ กูยังไม่เจอสิ่งที่เรียกว่าไม้ ไม่ต้องสร้างบ้านสวยแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย เจอไม้ปุ๊บตัดจบเลย เฮ้ย ฉันอยากได้ไม้ ไม
ไม้
้ อ่า อ่า
สรุปไม้ สรุปว่าไม้คือของ lucky สุด ๆ จริง ๆ
อ่า โต๊ะครับ กูคิดถึงมึง อ่า โอเค ขอจบคลิป <laughs> part นี้ไว้เพียงแค่นี้
<chuckles>
เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างบ้านสวยงามกัน อี พี หน้านะครับ
โอเค
ไม่เอ้ย
<chuckles>